ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
เห็นหมดตัวพอว่าไร บาทนี้ผู้ใดตัวพอลูกไก่ลูกไก่พอทองเห็นมั้ย อืม บ้านตาถึงถึงนะอืมอย่ามาโกหกพ่ออืมอย่ามาพูดพื้นพ่อนะพุ่งนี้ ว่ามันเข้ามาด่านะ
พูดพื้น
พูดพื้นพ่อได้ดีนะเพราะว่าพ่อมีแว่นตาใส่อืม เฮ้ยยังหนังดูหูจักเมื่อเราว่าขวานคนบ้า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 นึกว่าหูจักเมื่อเราอืม เอาผู้รับคนนะอืม ลูกร้านได้ช่วยกันเทศกันค่ะอืมพระพุทธศาสนานะลูกเนาะ
ค่ะ
คุณนาวกสาราทางประตูโค้งทางอีหยังกระเรียบกระร้อยตามข้างทางของปูตาปูที่ฝาขาว ปูบุญคุมปูพุ่มของเฮาอืมนั่นล่ะ ตั้งได้เป็นกุศลแล้วลูกเด้อตั้งได้เป็นกุศลผลรับบุญด้วยบารมีอีนั่งล่ะ ได้ผ้ามงเฮดมงสั่งเป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร้าน เออผู้รักคนเก่งมากท่านมากเออ พอเอ้ยว่าแต่นิ่งถือนิ่งเสียงกับว่าเป็นหนังบอกว่าทำผู้ขายให้ด้วยจิตด้วยใจ เออว่าอยากแอบว่าอยากอ่างผู้ไร ผู้ขาท่านไปเขาได้กล่าวตามหรือว่าทะเวียงบุญถ้าเขาบุญไป เป็นบุญบารมีของเฮาแล้วลูกเด้อเฮาเฮ็ดกับเฮาได้ ว่ามันว่าจะของมากินมาท่านอืม อ่างผู้รังคงกับมีร้านกูท่านหลายกระโดดกระเดือ น้ำกูว่าไม่หลับว่าสนใจกูผ่านมาได้ผู้รังคง การทำบุญแล้วลูกเด้อว่าได้อ่างบุญอ่างคุ้งอืมเฮาเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจ เออมาอ่อนว่อนขอพอ ในเมื่อพอประทานพ่อให้แล้ว ให้ลูกหลานมีโฉมมีราบมีโฉมมีหมานมีติ่งมีมือแล้วลูกเด้อ เออเราก็ช่วยกันทางบุญทางบุญกับว่ามันได้ทางให้ผู้อื่นหรอกทางให้เจ้าของนางหลาลูกอืม ท่านให้เจ้าของนางหลา เพื่อพบคุ้มภาคหนาอืม ชาตินี้กับว่าอึดติ่งชาติหน้ากับว่าอึดติ่ง เออว่ามันท่านไปเขาถือมาอ่างแล้วลูกเด้อ เฮ็ดเร็ว เฮ็ดแบบกูเรื่องนี่เฮ็ดเออกูเรื่องทาง ว่าแม่แล้วลูกเด้อ ให้ลูกร้านผู้เกิดใหม่ในรุ่นแบบมากราบข้าระบะมากราบมาไหว้ ก็เป็นบุญเป็นกุศล อืม เป็นบารมีของเฮา เพื่อพบผู้มาอืม คนเฮาตายไปเอาไปนั่งมาได้แบบอืม ผู้รักคนกับว่าหูจักทั้งนึกบุญคุณอืม ว่าหูจักคุณครู่บาอาจารย์อืม โรครู้คุณครู่บาอาจารย์ โรครู้คุณพ่อคุณแม่อืม พวกจังทันถือแกเขาหมองนรกอืม เฮ้ยจังไรกะว่าไรคุดได้เกิด นั่นล่ะพอให้คติท่องสอนใจลูกหลาน ให้เดินทางที่ถูกต้องอืม อย่าเอาเรื่องผู้อื่นมาเว้า อืมพิจารณาตัวเองแล้วลูกเด้อ เออ จะของดีทั้งไหนอืม นั่นล่ะแล้วแต่เขาถือเป็นไปลูกอืม เฮาเฮ็ดดีเฮาได้แก่เจ้าของแล้วลูกเด้อความเฮาเฮ็ดบ่ดีผมตอบสนอง ก็เจ้าของได้รับคือเก่า อืม ผู้อื่นบ่เห็นผีช้างนางไม้เพิ่นเห็นเทวดาฟ้าดินเพิ่นเห็น บางเทื่อบางที่หลอกคนอื่นหลอกได้ หลอกตัวเองไม่ได้ มันจังไรความจริงกับปรากฏอืมของดีก็เป็นของดีวันยังคำนะเราอืม ไม่เสื่อมสลายไปไหน ไม่ละที่พ่อพาเทพาทาง ให้ลูกหลานเห็นอืม เห็นทางที่ได้เดินไปเที่ยวไปไปอืมเป็นสะพานไป เออ ลูกหลานตกมาลูกมกหมายร้ายผู้ร้ายคน นอนนอนใจบ่เทียงบ่ตรงนอนใจเอ็นไหวแล้วลูกเด้ออืม จะไปฟังคำทับคำชอของคนมันเป็นคือร่มมาแล้วลูกโอ๊ตเอา โอ๊ตท่มเอาเฮาเฮ็ดเฮาได้แก่เจ้าของ ผู้เขาเฮ็ดบ่ดีบาปกรรมไม่จึงกับน้ำตอบสนองเขานั่นแหละลูก จะไปคิดอีหยังร้ายอืม มาหลับพ่อทางนั้น อืม งวดนี้วันที่หนึ่ง อืมเร็วๆนี้วันนี้วันที่ยี่สิบห้าหมดมือหมดเรื่องอืม มือนี้วันที่เท่าหามือมือหมดเรื่องวันวัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด เดี๋ยวถามมือได้พอว่าทำ เหลือถามมือลูกร้าน ได้ให้ลูกร้านอดตายเรื่องว่าทำลูกร้านก็อยากให้อยากถามคือเก่านั่นแหละผู้ใดถือว่าจังไรก็ตามเพิ่งผู้ขาว่าถือผู้ขากระเทศ ผู้ขาถือกระเทศว่าถือกระเทศว่าทางว่า ด้วยใจเป็นกุศล นอนหักอีพอเราละครอบคิดพออีพอตาว่าทาง ด้วยบารมีนะลูกเนาะบารมีขององค์ปู่ชีฝาขาวของเฮา องค์ปู่ใหญ่นะลูกเนาะ ประทานโชคลาภ ให้ลูกให้ร้านผู้ใจเที่ยงมั่นคือตรง บ่คดเขียวเรียวรถอืม บ่คดเขียวแล้วก็บ่เรียวรถบ่เรียวจังไรพอคันบ่เรียวรถมันก็ตกข้องตัวว่าทางอืม คำพังเพยและคำเปรียบเปยเข้าใจไหม ว่าโคตรเที่ยว หัวใจว่าเหี่ยว ตั้งมั่น ตั้งมั่นถือมั่น สัจจะมีจริง ท่านก็เลยพิสูจน์ ให้ลูกหลานเห็น พิสูจน์นิสัยตัวเองออกมาธาตุแท้ของคนออกมาทุกๆคนจะได้ถึง เพราะฉะนั้น ถึงเวลาอันสมควรเพิ่งก็โผดผายถึงเวลาอันสมควรอันใดสมควรหายเพิ่งก็หาย อันใดว่าสมควรหายเพิ่งก็ว่าหาย คือการก้าวแว่นตานั่นแหละ แต่กี่กับว่าตัด ไปงั้นคือว่าตัดหมวดมือ เว้นแว่นสายตาร้อยเก้าเจ็ดร้อยเก้าเจ็ด มันถึงเวลาอันสมควรมันก็ต้องได้ตัดไทย ไม่มีอะไรกีรังและยั่งยืน แม้แต่สายตาคนก็ยังมีความเชียงนั่นเลยแม่บอก บัดที่แรกคิดว่าหาทิพย์พอไปทางเขาหาทิพย์ เขาว่าหาทิพย์มันใช่ว่าได้แบบพอหาเบาหาว่าเนาะว่าค่ะ เออสายตาที่พอมันเข่าแล้วมันก็ต้องได้ร้อยเก้าเจ็ดตัวว่าค่ะ เอ้าพอกันได้ว่าข้ามันเห็นหูก็เอาร้อยเก้าเจ็ดกับร้อยเก้าเจ็ดตัวใช่แล้วมันเห็นหูก็เอาแต่ตัวแม่ว่าอีนังมาช้า
แม่นจ้ะ
ขั้นตัดเราใช้ว่าอะไรคือตัดไปแค่อย่างหาทิพย์แม่ว่า ตายว่าบานนี่กูไปตัดเมื่อเราหาทิพย์กับทิพย์เก่าว่าค่ะ มันบ่ตายหรอกมันอยู่กับสายตาคนคือเก่านั่นแหละ สายตาเล็กน้อยหามันใช้ได้มันก็ได้นะ มันอยู่กับคนได้ไหมวะอันนี้ของผู้เฒ่าก็ร้อยเก้าเจ็ดอืม พอขาดเดาไว้ถือๆว่าหาถึงนั่นน่ะก็นั่งว่าห้ามนั่นมันบ่แม่น เออมันไทยเบิ่งมันบ่ได้ เขาก็เลยตัดรอยเก้าเจ็ดอืม ไทยก็เห็นหมดเห็นหอเทียนอืมเทียนไต่หุ้งมองมองก็เห็นอยู่เห็นวะ เห็นหอขันหาก็นั่งวะ งั้นหาให้มึงกึ่งดูเขาใช้ค่ายว่าหาที่เก่ากันนั่งวะ ก็เห็นคือกันได้อีนังนะคะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นได้ว่าเห็นไม่แว่นวัดสายตาอีกแล้วก็ไม่แว่นคิ้วอีกมาทองวงเห็นหาเก่ามือเตอยุคขันหา ใช้ค่ายให้พอหาที่เก่าบาทว่า เห็นคักเห็นแม่กับนางว่า หันหูจักจังคือยังว่าตัดมาไทยจะโดนแล้ว ไอ้หยังกับว่ามีความแน่นอนนะลูกเนาะ แต่กี้กับว่าท่านได้เถ่าแม่นวะ กับว่าท่านได้ตัด อืมว่าแต่ของเห็นหุงเห็นเฮี้ยงว่าที่เถ่ามาก ก็ได้ตัดแว่นซอย หายเห็นหุงเห็นเฮี้ยง หาไปวัดเบิ่งก็ได้ได้รอยเก้าเก็บอืม เอามาทองเบิ่งขันหาก็ได้เห็นหาเก้า ใช้ค่ายไปหาเก้าอืม มาดีคักดีแม่แท้ ขั้นดีกว่ามือพ่อไปตัดตั้งแต่โดนแล้วนะ อีร่างนัชชากับอีร่างหราพอภาพไปตัด เออดังนี้ต้องมีรางวัลเนาะ ดังนี้ต้องมีรางวัลผู้ภาพไปต้องมีรางวัลเดี๋ยวพ่อให้ติ๊บนะอืม
จ้า
พ่อจะให้ติ๊บมึงนี่ว่าว่าให้วันที่หนึ่งคือว่าวันที่หนึ่งจังเอาเด้อ
จ้าปู่
เออพ่อไปกองสลากมาพวกเราจังเอา เห็นไหมว่า ตัวพ่อว่าไรหรอก ใช้แว่นไปพร้อมนะอืม ใช้แว่นขยายไปด้วยเห็นหมดอืม เห็นหอถามตัวเห็นหอท้องตัวตรง ก็จะไปบอกเขาพอเออทุกกองสลากว่าเออไปตัดคือพอเด้อ ข้างดักเห็นหุ่งน่ะของพอไรร้อยเก้าเก๋อืมน่าว่ะ เด็กเล็กเด็กน้อยมาหาพ่อเนี่ยใช้คู่ใช้ค่ายหาทึกเก้าอืมนั่นถึงเมื่อวานเขาตัวว่าไรหรอก แต่กี่กันนั้นเข้าโค้งเลย เอามาโต๊ะเบิ้งคือคือจักแมงว่าแมงวานมีช่องเบิ้งเห็นเลย อืม เห็นไม่หาอืมแล้วก็ไม่เก่าพอ เห็นคักกันนั้นว่าถึงได้ไปเบ้าให้เขาฟังดูอืม เพราะฉะนั้นผู้ใดเกิดมาในรุ่น ผู้ใดบ่เห็นหุ่งเห็นเหี้ยงเฝ้าไปตัดเด้อให้มันขั้นวันที่หนึ่งอืม ขั้นจังทันบ่ทันได้อืม แปลว่าพอคือว่าท่านอยู่หรอกอืม ตัดแป๊บเดียวก็ได้แล้วอืมปึ๊บเดียวปึ๊บเดียวว่าได้ตัดนะอืม แป๊บเดียวแวบเดียวแวบเดียวได้เลยนะลูกเด้อ เป้าพักกันไปตัดอืม นั่นล่ะ ไปตัดมาแล้วบ้านเออ ลูกหลานก็ถือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาได้วันนี้กระจ่างขึ้นวะอืมมันก็ถือได้กระจ่างขึ้น ก็ถือได้ร่วมกันทางบุญทางกุศลนะลูกเด้อช่วยกันเฮ็ดอืมช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างอืม ให้มีทางได้เที่ยวงานเพิ่นว่าอืม ตามหน้ามือว่าอืมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นล่ะอืมเขาคิดแต่ละหน้าตัวเองเอาแล้วลูกเด้อ เอออย่าไปงงไปงากน้ำข้องอย่าไปเว้าหน้าเว้าหลังอืมผู้ใดเป็นจังไรก็ตามเขา การเวลาจะพิสูจน์คนเองอืม คนดีไม่จำเป็นต้องพูดไงลูกอืม ถ้าเราเป็นคนดีถ้าอย่างไม่ต้องพูดให้ใครนะอืมว่างล่ะพิจารณาตัวเองบ้าง บางเทื่อบางที่ลูกร้านก็อาจจะคิดว่าไร ขนาดพ่อบอกพ่อช้อนอยู่คู่มือคู่เว้น นังว่าเอาข่วงอยู่เด้ นังมุทะลุรุดัน นังอยากเอาแต่หูจะของ ว่าจะของเดินทางถือ ว่าจะของ บ่ผิดอืม ผู้รักคนว่าจะของบ่ผิดเออ กูใช่ดังอืมกูไม่รับฟังใคร ผู้เกิดมาในรุ่นก็ต้องฟังผู้เฒ่าในเด้อลูกเด้ออืม นั่นล่ะพอใครเป็นคติธรรมสอนใจ ทำรับอีนั่งหลามือในภาพไปเที่ยววัดเที่ยวป้าไปตังว่ากวดว่าไก่อืม พอไปว่างหันอ่ะอืม เพิ่งอยากได้พระย่ามามาถามเออจะฝ่าวานเดี๋ยวถึงเวลาพอที่บอกเองนะลูกเด้อ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่ถึงเวลาทำไม่ได้ ต้องรอคำสั่งปู่ชีฝาขาวอย่างเดียวนะลูกเด้ออืมค่อยจะทำเร็จเสร็จสิ้นอืมไปดูได้แต่ตัดสินใจเองไม่ได้ เพราะ ดูที่คำบัญชาเบื้องบน คำบัญชาเบื้องบนเพิ่นสั่งให้เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดถ้าไม่สั่งห้ามทำเด็ดขาด จะมุทะลุลุดันไหวว่าไร เดินข้ามพอไปว่าไร จำไว้ ทุกคนจำไว้ ถ้าเดินข้ามพอไปไม่สำเร็จทักราย สำเร็จได้ ก็ไม่น่าภาคภูมิใจ แล้วลูกเริ่มจำไว้ ถ้าถึงเวลาพอสิกำหนดให้เองทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เกิดแล้วก็ต้องไม่ดับ ในเมื่อไม่ฟังคำพ่อ ทุกคน จำไว้ว่าลูกทุกคนนะ ในเมื่อพอเธอแผ่เกิดได้ ก็ดับได้ ไม่ต้องประมาทรสชาติประมาทคุณนะลูกนะไม่ต้องรสชาติประมาทคุณ บ่เป็นนะ ไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่เห็น พรุ่งนี้อาจจะเห็น บ่มันเรื่องรอเลยนะ เร่งกับไผบ่เร่ง เร่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เร่งกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัว พ่อทำได้ทุกอย่างถ้าจะทำนะแต่ยังไม่ถึงเวลาเธอเธอ ถ้าพ่อที่ให้สั่ง แป๊บเดียว ไม่ถึงปีได้ แต่คนไหนผิดสัญญากับพ่อคนไหนอืมจำไว้แล้วคนไหนคนไหน อย่าว่าพ่อไม่รู้นะอืม อย่าว่าพ่อว่ารู้ ไม่ต้องบ่งชื่ออืมพ่อเราแค่นี้รู้รู้รู้อืม นั่นแหละ คิดดีทำดีบารมีก็จะเกิดคิดไม่ดีทำไม่ดีบารมีก็จะหมดอืม ติงไปข้านไปอืม ท่วงในบุญคุณไม่ได้ อืม คนเราจะทำดีให้กินให้ทานอย่าไปท่วงบุญคุณนะลูกเด้อ ให้ไปแล้วเราให้เป็นทานไงลูก เราให้เป็นทานอืม มันจังถึงเกิดก่อบุญนะ ตาที่เขาหายคนเราไปท่วงบุญท่วงคุณเขาอืม เขาเรียกว่าไม่ใช่ทำบุญนะอืมเขาเขาเรียกว่าท่วงหนึ่ง เข้าใจไหมคำว่านี่ไม่มีที่สิ้นสุด อืม เพราะฉะนั้น จำเป็นบทเรียนทุกคน อืม พิจารณาด้วยอืมพวกนอนฟังกูหันว่ากับพิจารณาจากของนะอืม เอาใจเขามาใช้ใจเราอืม อย่าเป็นคนแรงน้ำใจ อืม ยาตานี่ถือเหนียวคำว่ากินคำว่าท่านอืมคือการเสียสละ คือการเราให้แล้วอย่าไปทวงคืนเด็ดขาด ถ้าไปมีแมนอืมถ้าไปมีมันต้องได้ทวงเนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าเราให้ทานไม่ต้องทวงนะลูกนะ มันจะเป็นบาปแก่ตัวเองจำไว้นะลูกนะอืม การทานมหาจะจำเป็นต้องเขียนชื่อก็ได้ เห็นพ่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเห็น บ่ได้ประกาศใช้ไมโครโฟนอืม ก็ได้บุญแล้วลูกเด้อบ่จำเป็นต้องประกาศชื่อกูเด้อไม่กูถวายหาร่านอืม กูง่ายเด้อเอออย่าไปว่าแล้วลูกเด้อ ทานเขาได้ ผู้รักคนใจบุญทุนท่านแม้เขาถือท่านมาทิพย์รานเขากับว่าว่าอืม เขาเกิดจากจิตเกิดจากใจ เกิดจากเบื้องบน อืม เขาถึงมีวันนี้ จำไปแล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้นอ้าวให้ลูกหลานนอนรับฝันดีนะแต่เมื่อนี้เป็นต้นไปวันที่เท้าห้า เหลือสามวันเอง ก็จะได้ยินข่าวดี สำหรับคนทำดีนะ ถามว่าได้ทุกคนบ่ No ไม่ได้ทุกคนนะพ่อจะบอกให้ไม่ได้ทุกคน บอกไว้เลยนะที่นี้ว่าไม่ได้ทุกคน อืมเป็นอย่างไรนี่น้องไก่คือบอกได้ทุกคน ไม่ชอบไม่มักบอกเอาเปลี่ยนบ้าค่ะ มามา แล้วแต่บุญวาสนาชื่นท่าตาวาสนาแล้วแต่บุญถึงท่านแล้วลูกเด้ออืมเอาลูกหลานพอร้ายผู้ร้ายคน เอา ขอให้มือกระชิงหรือหรือบันดลบันดาลให้ลูกหลานพอเออดูทุ่มกินเก่งแล้วลูกเด้อ อืมให้ใช่ไม่ใช่ชิ้นให้ป๊บเปียงไม่ถึงมัดทุกผู้ทุกคนมาว่ะเออพ่อก็อยากทอยลูกทอยหลานมั้ง ทุกคน ผู้รอไปตามปูตา อืม อยากได้ยินเสียงอีพอว่าฉันได้หายแล้วพอพ่อว่าหายให้ไผ่ได้ลูก พ่อไม่ด่าใครนะลูกนะ พ่อไม่ได้พูดให้ใคร อืม พ่อพูดสำหรับคนที่คิดอย่างนั้นอืม บ่อยากให้ลูกหลานตกนรกบ่อยากให้ลูกหลานตกทุกข์ใดหนัก อยากชุดลูกหลานทุกผู้ทุกคนถือว่า แต่ว่าด้วยจิตอกุศลด้วยจิตใจของลูกของหลานอืมมันไม่สะอาดไงลูกมันก็เลยได้พูดทั้งวัน เพราะฉะนั้นนะ ให้ลูกหลานรำรำเรื่อยๆห่างมือเบ่งใจทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อเอาเอาเดี๋ยวเบ่งไม่แห้งหมดเดี๋ยวเบ่งไม่แห้ง